มาจ้า ซั่วขนมจีน ใส่ปลาร้า แล้วก็กุ้ง ไม่ใช่กุ้งแช่น้ำปลานะ กุ้งแช่ปลาร้าคือกันจ้า <laughs> คือมันแซ่บมากบอกเลย กุ้งสด แม่น่าจะแช่น้ำปลาไว้ให้หน่อยแล้วแหละ แต่ว่าเราไม่บีบมะนาว เรามาจิ้มปลาร้า หืม ต้องกินภาษาอะไรอ่ะ อร่อยมาก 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 แต่อันนี้ไม่ได้ทำเองนะ ทำไม่เป็น แต่มีเจ้าประจำ คือเด็ดมาก เวลาไปส่งของทุกวันศุกร์ จะต้องผ่านร้านเนี้ย จะต้องซื้อนางกลับมาทุกรอบ ถุงหนึ่งก็จะกินได้ประมาณสองสามมื้อ เยอะมาก กี่บาทไม่รู้จำไม่ได้ บีบมะนาวอีกหน่อย อร่อยเลย เพราะคนอีสานเขาจะไม่กินเค็มเนาะ เอ้ยไม่ใช่ เขาจะไม่กินเปรี้ยว แต่ปลาหยางเป็นคนกินเปรี้ยว แม่แช่ไว้หลายตัวเหมือนกันนะ คือกินไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาเลยเนาะ <laughs> อันนี้ก็ขนมจีน ซั่วน้ำปลาร้านี่แหละ ไม่ต้องปรุงเลยเลย ใส่มะนาวอย่างเดียว อร่อยค่ะ ปลาหยางเป็นคนกินง่ายๆ ง่ายจริงๆ <laughs> บางทีก็งงว่า ง่ายเกินไปหรือเปล่า อืม สุดยอดที่สุด ไปยั่วใครต้องขออภัยด้วยนะคะ มันอร่อยจริงๆอ่ะ แต่กุ้งดิบ กินบ่อยๆไม่ดีนะคะ สำหรับปลาอย่างนี้ก็ ในรอบสองเดือนได้มั้งเนี่ยกุ้งดิบเนี่ย อร่อยสุดๆ เมื่อตอนสายกลับมาจากส่งของ บอกแม่ว่า อยากกุ้งอยากกินกุ้งแช่น้ำปลาจังเลย แม่บอกพลังดีเลย แม่ต้มกุ้งให้เด็กๆ แล้วเดี๋ยวแบ่งไว้ให้ก็ได้ แบ่งกุ้งสดไว้ให้ แล้วก็ดองน้ำปลาไว้ให้น่ารักที่สุด บ๊ายบาย น้ำลายไหลกันแล้วใช่ไหม พออย่างทำภารกิจสำเร็จ บ๊ายบายค่ะ <laughs>